ที่เราเรียนก็เช่นเดียวกันทุกอย่างมันจะมีแกนหลักของมันแล้วก็ขยาย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมาจาก เริ่มต้นจากวัฒนธรรมอินเดียก็ขยายจากพระพุทธศาสนามาเป็นอิสลามคริสต์ มาเป็นศาสนาอื่นๆต่างๆศาสนาเซน นะฮะ ของญี่ปุ่นนะครับแล้วเอาแกนตรงนี้มาขยายเป็นวิชาการต่างๆจนเกิดเป็นวิชาการจัดการวิชาเศรษฐศาสตร์ วิชาการตลาดนะฮะวิชาอะไรต่างๆรู้จักนะอดัมสมิธนะครับฟิลิปคอตเลอร์เอ่อไมเคิลอีพอนะครับปีเตอร์ดักเกอร์อะไรก็ต่างๆนะฮะมันมาจากแกนตรงนี้นั่นเองแต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะรู้นะครับแล้วไม่ไปงมงายกับ สิ่งที่เขาปรุงแต่งขึ้นมานะครับ นะคุณต้องตัวคุณต้องคนที่ balancing นะครับ สามีภรรยาทะเลาะกันนะไม่ว่าสามีภรรยาผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกันเนี่ยนะ นะบางคนบอกว่าเป็น balancing ยังไงถ้าเกิดเขามีผู้ชายผู้หญิงอย่างนี้จะเป็นเกย์จะเป็น balancing นะอย่างนั้นคือเข้าใจเข้าใจคนละอย่างนะคนละอย่างโอเคหนึ่งสองสาม นะครับ คุณต้องรู้จักกลยุทธ์นะฮะอันนี้ผมผมแค่ผิวผิวเผินนะความรู้จากกลยุทธ์นะครับคุณจะทำอะไรคุณต้องใช้กลยุทธ์ใช้แนวคิดก่อนคือคุณต้องคิดก่อนทำไม่ใช่คุณไปทำก่อนแล้วค่อยมาคิดทีหลังก่อนคิดทีหลัง ไม่ใช่มันโง่ไม่ใช่มันโง่นะ แต่สิ่งที่ทำก่อนคิดทีหลังตัวผมนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าหัวหมาด้วยก่อนคืออะไรคือทำก่อนแล้วไปคิดทีหลัง นะ ก็จะเกิดความผิดพลาดโอ้โหเห็นใส่สูทแบบนี้นะเนี่ยข้างหลังเปิด ออกมานี่หลัง รอยแผลเต็มไปหมดเลยนะครับประสบความสำเร็จทำธุรกิจเขียนหนังสือเลย ไปดูสิฮะก่อนที่ผมหนังสือเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยขยะผมเต็มบ้านเลย นะครับผมเขียนถูกมาเยอะแล้ว ฉะนั้น ฉากหน้าคือความสำเร็จคือรางวัลแห่งชีวิตแต่เบื้องหลังเขาเนี่ยตรงนี้สำคัญนะเขา นะมีกลยุทธ์นะแต่กลยุทธ์เดี๋ยวผมจะบอกให้ผมไม่อยากฟังมากอะไรที่มีพยายามจะไม่พูดครับ แนวคิดก่อนนะครับ สุดท้าย เกิดจากความว่างเปล่าสุดท้ายเมื่อคุณทำเรียบร้อยจบปุ๊บ มันก็จะเป็นความความว่างเปล่าเหมือนเดิม งงไหมนะ มันก็จะเหมือนเพราะคนเราก็คือ สร้าง สร้างผลงานหรือสร้างธุรกิจขึ้นมาเหมือนกับสิ่งก่อสร้างถ้าขึ้นมาดีจะอยู่ตลอดไปใช่ไหมใช่ไหม แต่ว่าตรงนั้นคืออยู่ใน ตลาดแต่สิ่งที่ว่างเปล่าคือตัวเรา นะครับดังนั้นอย่าไปยึดติดนะฮะ บางคนทำธุรกิจเนี่ย ผมเห็นเยอะแยะเลยมีนักเอ่อรุ่นปู่ที่ขายอะไรครับขายเครื่องแก้ว เครื่องแก้วขายเซรามิก นะฮะแต่ว่าตลาดมันเปลี่ยนไปแล้วอะ ตลาดมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน เดี๋ยวนี้เขาใช้มีนกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาใช้ตัวนั้นเนี่ยก็ยังขายเครื่องแก้วอยู่ เพราะไปยึดติดกันว่าโอ้ฉันฉันไม่ได้นะต่อตั้งปีแล้วยังไงให้ให้ล้มไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนเครื่องแก้วใช้ไม่ได้เพราะร้านนั้นชื่อ เอ่อเฮงเฮงเครื่องแก้วอะไรเงี้ยใช่ไหม เปลี่ยนชื่อยังไม่ยอมเลยบางคนหัวเข่าใช่ไหมฮะฉะนั้นอย่าไปยึดติดนะฮะธุรกิจมันต้อง dynamic นะครับ นะครับ dynamic แล้วไม่มีอะไรครับเหมือนกับเรา เอ่อ ดูหนัง ก่อนที่หนังจะฉายจอมันก็ว่าง พอฉายหนังตั้งแต่ต้นจนจบพอหนังจบจอเดิมนะฮะ เท่านั้นเองฉะนั้น นะครับ life นะครับ life is not business เข้าใจไหมฮะ ชีวิตไม่ใช่ธุรกิจไม่ใช่ธุรกิจนะฮะ ชีวิตทั้งชีวิตไม่ใช่เฉพาะธุรกิจอย่างเดียวนะชีวิตยังมีอะไรมีครอบครัวถูกไหม ใช่ไหมมีสังคมใช่ไหมนะ มีเรื่องศาสนามีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามายุ่งฉะนั้น business is a part of นะครับ is a part of life แต่ว่าเป็นส่วนที่เราต้องสร้างผลงานเราต้องสร้างรายได้ อะไรต่างๆเข้ามาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าคุณจะภูมิใจ ธุรกิจที่คุณทำขึ้นมานั้นสร้างงานให้กับ โอเคไหมฮะ นั้นทุกอย่างนะ ครับ อันนี้ปูพื้นก่อนนะครับ ทีนี้จะเข้าเรื่องแล้วนะฮะ เดี๋ยวคุณก็สิ่งที่ผมพูดนั้นทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้คุณยังอาจจะไม่เข้าใจทีเดียว นะทฤษฎีที่เราเรียนของ American Textbook ทั้งหมดเนี่ยนะถ้าเราดูดีๆเนี่ย มันมีอย่าง หยินหยางที่ผมพูดเนี่ย เขาให้เรียนรู้อะไรเขาให้เรียน macro business macro หมายถึงมหภาคคือภาพกว้างก่อน ฝรั่งเนี่ยจะเก่ง เรื่องของภาพกว้าง ทำไมเขาถึงเก่งกว้าง เพราะอะไรฮะ เพราะเขาเป็นประเทศที่ใหญ่เขามีเงินทุนหนานะครับ ที่จะทำให้ประเทศเขาเจริญได้ก็คือธุรกิจที่เป็น conglomerate company ครับบริษัทข้ามชาติอย่างแมคโดนัลล์อย่าง โซนี่นะ อย่างอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมรวมญี่ปุ่นด้วยนะรวมญี่ปุ่นด้วยนะครับ เขาจะต้องเอาบริษัทใหญ่ๆ ไปกระจายทั่วประเทศ เพื่อเป็นหัวหอก นะครับหลังจากนั้นก็จะมี sub อุตสาหกรรมรองเนี่ย ตามเป็นขบวนเหมือนกับโตโยต้าเปิดที่ นิคมนะที่ไหนฉบังใช่ไหม เขาก็จะมี sub industry คือเล็กๆ เอส เอ็ม อี อย่างอย่างพวกเราเนี้ย สมมติว่าถ้าโรงงานรถมาปุ๊บเขาจะมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีไฟท้ายจะต้องมีโรงงานประกอบทำไฟหน้าทำแบตเตอรี่ทำอะไรของเขาเป็นญี่ปุ่น ถูกไหมบริษัทรถเป็นแค่ assembly assembly เฉยๆนะ แค่ประกอบเฉยๆนะบริษัทรถยนต์นะ บริษัทรถยนต์นี่เกือบจะไม่ได้ผลิตอะไรเลยนะครับ แค่โค้งนะฮะที่เหลือคือ assembly ฉะนั้นเขาจะต้องมีลูกไล่คือ sub sub contract หรือ sub industry เป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยมานะฮะแล้วการที่ทำโลจิสติกหรือจะทำ just in time เนี่ยครับในความหมายของโตโยต้าหมายถึงว่าคุณจะต้องเอาแบตเตอรี่โรงงานแบตเตอรี่โรงงานอยู่อยู่อยู่หลังโรงงานผมนะ คุณถึง just in time พอผมขาดพอผมก็เรียกมารถขนรถโฟล์คลิฟต์ยกมาก็ก็ถึงแล้วถูกไหมแต่ถ้าคุณอยู่ just โรงงานแบตเตอรี่อยู่ just in time ใช่ไหม ไม่ได้ ถูกไหมฮะ ฉะนั้นต้องคิดเวลาเขาพูดถึงหลักของ just in time ได้คือต้องอยู่หลังหลัง หลังมาผมถึง just in time อ่ะไม่ใช่คุณไปอยู่เชียงใหม่แล้วคุณบอกจะทำระบบ just in time แค่ location คุณก็เราต้องคิดเล่าเรื่องระบบ just in time ถูกไหมครับ นะฮะ ถ้าพูดเร็วไปนะฮะ นี่ขอทวนทฤษฎีนิดหนึ่งไหนๆเราก็เป็นนักศึกษาใช่ไหมฮะบางคนก็ทำธุรกิจอยู่ด้วยนะครับ เขาสรุปคือ macro environment ก็คือ สภาพแวดล้อมเนี่ยก็เรียก political ใช่ผมพูดไทยหรือภาษาอังกฤษเนี่ย เอาไทยเลยใช่ไหม ผสมนะอ่ามันจะได้เพราะมันจะต้องรู้ภาษาอังกฤษด้วยเวลาทำธุรกิจ ในเรื่องของการเมืองกฎหมายนะครับ ประชากรนะครับ population คือคนนะฮะเกี่ยวกับประชากรศาสตร์เกี่ยวกับ demographic นะครับ ก็เกี่ยวกับคนคนในละแวกนั้นนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับกำลังเศรษฐศาสตร์จะ ลิงก์กับกำลังซื้อนะครับกำลังซื้อหมายถึงอะไร เวลาคนที่มีตลาดเนี่ย เวลาจะไปขายของที่ไหนเนี่ยจะไปดูว่ามีตลาดที่อะไร ดูที่ need ใช่ไหมฮะมีความต้องการแบบสองมี authority สามเงินกับ authority power นั่นเองนะฮะ มีกำลังซื้อไหม economics บางคนเศรษฐกิจปีหน้าไม่ดี เศรษฐกิจปีหน้าแย่ละ ฟังแค่ ใจหายไปเลยเห็นไหม จะทำแล้ว จริงๆมันไม่ใช่นะฮะ ผมถามคุณอะสมมติในช่วงสงครามเนี่ย สมมติในช่วงสงครามมีคนรวยไหม มีไหมฮะอ่ามี ใครรวยอ่ะ พ่อค้าอาวุธก็รวยใช่ไหมพ่อค้าขายอาหารนะขายน้ำเนี่ยแคนน้ำขายน้ำรวยไหมฮะ รวยฉะนั้นทุก ทุกที่เราเดินน่ะมีเงินเต็มไปหมดเลย อยู่ที่เรา มองไหมเหมือนกับในเนี่ยมันก็จะมีรูหนูออกสมมติก็ล็อกประตูเนี่ยมันก็จะมีรูออกอะรูหนูอะหรือรูมดอะใช่ไหมเดินเข้ามาได้ ฉะนั้นธุรกิจก็ต้องมองตรงนี้เจอครับต้องมองมองสิ่งที่เขามองไม่เห็นหรือก็ปิดไฟเงี้ย ถูกไหมฮะ สมมติผมปิดไฟตอนเนี้ย ก็เหมือนกับว่าเกิดไครซิสเกิดขึ้นเกิดต้มยำกุ้งขึ้น มีใครมองเห็นนะ ไม่มีใครมองเห็นถูกไหม หมดเลยโอ้โหสว่างมืดหมดเลยก็คือ crisis หรือ recession เกิดปีหน้า ไม่มีใครเห็นแล้วครับ แต่คุณอย่าไปลวนอย่าไปลนเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาชนกันตายเลยนะ แต่ถ้าคุณยืนนิ่งๆสมาธิสักพักหนึ่ง สักห้านาทีเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มปรับใช่ไหมตัวเราจะเริ่มปรับ ปรับแล้วเลยเฮ้ยแสง อยู่ไปสักสิบนาที เห็นแล้วแสงตามมาเห็นแล้ว ใช่ไหมบางทีเห็นแสงแววตาคนด้วย ถ้าเราไปกลางคืนเราไปตัดเนี่ยจะเห็นไหมมืดๆเห็นไหม แสงสีนะสีขีดแดงต่างๆเห็น เราก็จะเห็นหนทาง ที่จะไป นะครับ ฉะนั้นอย่าไปฟังกันอีกอ่ะอันนั้นสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ครับเขาต้องดูเศรษฐกิจเซลเคสสบู่ใช้น้อยลงนะแชมพูเนี่ยเทเททีละฝ่ามือเหลือฝ่านิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนั้นคือกระทบครับแน่นอนบริษัทใหญ่แต่ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี อย่าไปฟังพวกนี้ อุดหูข้างหนึ่ง ถ้าคุณไปฟังเนี่ย นะครับ คุณต้องหารู้ให้ได้นะ ฉะนั้นพวกนี้เป็นบริษัทใหญ่แต่คุณต้องเรียนรู้แต่ไม่ต้องรู้ลึกนะโดยเฉพาะอีกเนี่ยโอ้คนไทยนี่ กลัวเหลือเกินเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยกลัวเหลือเกินผมถามว่าคุณลงทุนธุรกิจคุณลงทุนกี่พันล้านหนึ่งกลัว นะฮะ โอเคไหมฮะไม่เกี่ยวกับเราเลยไม่เกี่ยวกับเราเลย แม้กระทั่งว่า พระ อะไรอ่ะ จตุคามเนี่ยใช่ไหม บางคนรวยได้ไปขายน้ำ ไปทำอาหารขายบ้างใช่ไหม ไม่ต้องขายความพระจตุคามไปขายน้ำ ขายข้าวให้ตามวัดเนี่ยใช่ไหม รวยไหมครับรวย ใช่ไหมมันมีหนทางหมดอ่ะ สังคม ทำทำคุณต้องเรียนรู้นะครับวัฒนธรรมของของเป็นยังไงวัฒนธรรมเนี่ยใช่ไหมไม่ให้คุณมานะแล้วคุณก็มาทำฝืนวัฒนธรรมเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สังคมก็เป็นยังไงนะครับ สังคมนะสังคมอเมริกาไงครับ สมัยก่อนมีการเอ่อ discrimination นะการเหยียดผิวเนี่ย เดี๋ยวนี้ คนผิว ผิวประธานาธิบดีได้ถูกไหมฮะนั้นสังคมเปลี่ยน นะฮะประชากร ในแต่ละชาติเปลี่ยนนะครับเริ่มยอมรับอะไรต่างๆสมัยก่อน เอ่อผมยังตกใจเลยในช่วงหนึ่งที่บอกว่า ขึ้นชายสี่มีตกใจ เพราะเจ้าของเป็นคนไทยแท้เลยใช่ไหมฮะคนอีสานเพราะสมัยก่อนจะมีเกี๊ยวต้องคนจีนครับ คนจีนถึงจะทำเป็นครับถึงจะทำแล้วอร่อยถูกไหมโดยเฉพาะคนกวางตุ้งเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวนี้คนอีสานทำอร่อย เราเป็นเจ้าของกิจการชายสี่มีเกี๊ยวนะในประเทศไทยสังคมมันเปลี่ยนครับคุณต้องคุณจะเรียนรู้การตลาดคุณจะเป็นต้องรู้ว่าสังคมเปลี่ยน ถูกไหมฮะ สังคมเนี่ยเปลี่ยนไป สมัยนี้จะหาแรงงานพวกที่มันแรงงาน ที่งานประมงหรืองานถูกๆเอ้ยงานที่สกปรกงานที่ค่าแรงไม่เยอะเนี่ยหาแรงงานไทยยากแล้วใช่ไหม ต้องเป็นแรงงาน ต่างด้าวนะครับ แล้วต้อง natural resources เห็นไหมฮะเรื่อง energy เนี่ย น้ำมันเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเห็นไหมครับโอ้โห สี่สิบบาทเกือบห้าสิบบาท ตอนนี้มันก็ลงมาเกี่ยวกับอะไรครับ ทำไมมันขึ้นมันลงอ่ะ นะ ก็ demand supply นะ demand supply ถ้าคนไหนกัก supply เยอะนะหรือมี demand เพิ่มขึ้นในประเทศจีนประเทศอินเดียถูกไหม สมัยก่อนมีคน ประเทศจีน ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรสามร้อยล้านคนหลังจากนั้นเพิ่มมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความต้องการเพิ่มราคาก็ขึ้นแต่พอราคาขึ้นบางคนก็ฉวยโอกาสก็ไปปั่นราคาสต็อกน้ำมันอีกใช่ไหม มันก็เลยขึ้นนะครับ แล้วมันเรื่องของการเงินด้วยนะครับสินค้า ขายกันด้วยกระดาษเนี่ยมันสามารถปั่นได้หมดนะครับ ในเชิงเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีมีผลกระทบไหมครับ มีผลกระทบไหมฮะ มีปัจจุบันนี่ส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งรูปภาพส่งอะไรทาง มือถือได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องที่คอมพิวเตอร์มา ถูกไหมสมัยก่อนผมส่งออกผมต้องส่งนีนะฮะหนึ่งพันฉบับประเทศ เพื่อหาลูกค้า ต่อมาสองฉบับครับ กว่าจะถึงลูกค้าหนึ่งเดือนครับ สมัยก่อนนะผมทำส่งออกอะ คิดดูลำบากแค่ไหน ที่คุณอีเมลว่าเข้าเว็บนะส่ง ทีเดียว circulation อีเมลนะครับหรือว่าจ้างเรียกว่านะ bomb mail อย่างเงี้ยนะส่งทีร้อยร้อยร้อยฉบับร้อยฉบับสบายๆแต่มันต่างกันนะครับ ตัวที่สองที่คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องเอาไปคือ Competitive of the Nation ของ Michael E. Porter นะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะอันนี้มันโช macro ก็คือ เขาศึกษาตัวสินค้าที่มันประเทศญี่ปุ่นประเทศยุโรปเนี่ยที่มัน เป็นสินค้าของ ก็เรียกว่า national community เลยเป็นสินค้าที่ ทำให้ประเทศนั้นเจริญได้อย่างโทรศัพท์มือถือโนเกียให้ฟินอะไรพวกเนี้ยนะหรืออิตาลีพวกแฟชั่นพวกรองเท้าเนี่ยนะ ก็ด้วยเงื่อนไขตรงนี้ว่าต้องมี supply ต้องมีเงื่อนไข support ทางด้านของ demand ก็คือตลาดในประเทศแล้วก็ supply chain อย่างที่ว่านะครับ แล้วก็มีการแข่งขันเพื่อกระตุ้นแล้วก็มี sub industry เหมือนกับโตโยต้าที่ผมอธิบ